ขอต้อนรับคณะกรรมการประเมินคัดเลือกโรงเรียนพระราชทานระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ ดอกเตอร์วัฒนชัยธีระศิลาเวชผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตเจ็ดประธานกรรมการ นางสาวลำดวนทุยประโคนรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสองกรรมการ นางเพชราจำเนียนกุลผู้ทรงคุณวุฒิสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตหนึ่งกรรมการ นางสาวธันรวีพงศธรภูริวัฒน์ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่งกรรมการ นางสาวจตุพรแป้วไทยสงฆ์ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์กรรมการ นางนงนุชหงวนสูงเนินผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่กรรมการ และนางชนิการโสภาพิษศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสามกรรมการและเลขานุการ เราโรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์ขอต้อนรับท่านด้วยความยินดียิ่ง ด้วยประวัติศาสตร์อันทรงคุณค่าชื่อโรงเรียนที่ได้มาจากพระนามกรมสมเด็จพระยาดำรงราชานุภาพคลาเสด็จเยือนเขาพระวิหารและยังเป็นที่ตั้งของพระอนุสาวรีย์กรมสมเด็จพระยาดำรงราชานุภาพซึ่งเป็นหนึ่งในสามของประเทศไทยและการเสด็จเยือนของพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อเปิดพระอนุสาวรีย์และยังประทับเสวยพระกยาหารณอาคารเรียนหกสิบพรรษาเมื่อวันที่เก้าสิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นั้นยังความปลาบปลื้มใจแก่พวกเราอย่างหาที่สุดมิได้ โรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสี่ตั้งอยู่บนถนนดำรงสถิตตำบลน้ำอ้อมอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษมีเนื้อที่ หกสิบสาม ไร่ หนึ่งงาน เจ็ดสิบห้าจุดสาม ตารางวา มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด คน นักเรียน สองพันห้าร้อยสิบ คนปัจจุบันบริหารงานโดยนายสิทธิวัฒน์ธนบุญวิพัฒน์เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนและมีรองผู้อำนวยการร่วมบริหารงานอีกสามท่านว่าที่ร้อยตรีหญิงสุกัลยาวงแก้ว นางสาวพิญญุพัฒน์โพธิและนางสาวเยาวลักษณ์ซื่อสัตย์ ด้านที่หนึ่งคุณภาพนักเรียนโรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์ได้พัฒนาและยกระดับคุณภาพการศึกษาให้นักเรียนมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์แก้ปัญหาริเริ่มสร้างสรรค์โดยใช้เทคโนโลยีในการสืบค้นหาความรู้โดยโรงเรียนมีห้องปฏิบัติการต่างๆครอบคลุมทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุขสนุกสนานผ่านกลยุทธ์และกิจกรรมที่หลากหลายเพื่อเสริมทักษะให้ผู้เรียนมีสมรรถนะตามมาตรฐานตัวชี้วัดของหลักสูตรโดยทุกห้องเรียนจะเน้นประสิทธิวิชาความรู้ด้านวิชาการอย่างเข้มพร้อมปลูกฝังคุณลักษณะอันพึงประสงค์ควบคู่กันไปและผ่านกิจกรรมต่างๆอาทิเช่นการจัดกิจกรรมที่หน้าเสาธงขับเคลื่อนโดยสภานักเรียนจะเป็นผู้นำในการจัดกิจกรรมหลังเคารพธงชาติสวดมนต์เสร็จจะมีภาษาไทยภาษาอังกฤษและภาษาจีนวันละคำและในทุกๆวันจันทร์ผู้บริหารนำโดยนายสิทธิวัฒน์ธนบุญพิพัฒน์ผู้อำนวยการโรงเรียนและรองผู้อำนวยการแต่ละท่านก็จะสับเปลี่ยนหมุนเวียนใช้โอกาสจังหวะสำคัญนี้แจ้งข่าวสารตามวาระเหตุการณ์นั้นๆและถูกกำหนดให้เป็นวันมอบเกียรติบัตรต่างๆให้กำลังใจ แด่คณะครูนักเรียนและที่สำคัญคือการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมให้แก่นักเรียนโดยยกตัวอย่างเด็กดีเด็กเก่งเป็นตัวอย่างเชิงประจักษ์ให้เด็กนักเรียนเห็นแบบอย่างที่ดีซึ่งโรงเรียนได้ผลิตนักเรียนที่มีเด็กดีเด็กเก่งมีคุณภาพมากมายทั้งระดับนานาชาติระดับชาติกระจายอยู่เต็มโรงเรียนนอกจากนี้โรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์ยังใช้กลยุทธ์นวัตกรรมกิจกรรมส่งเสริมหลักสูตรบูรณาการสร้างทักษะให้นักเรียนด้านภาษาต่างๆทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษและภาษาจีนผ่านช่องข่าวของโรงเรียน เอ ดี อาร์ Channel Flash News ในการเผยแพร่ข่าวสารกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนให้ผู้ปกครองและสาธารณชนเข้าถึงข่าวสารของโรงเรียนและท้ายข่าวจะมีสุภาษิตประจำวันเพื่อปลูกฝังสร้างจิตสำนึกด้านคุณธรรมจริยธรรมปัจจุบันโรงเรียนได้สร้างนักอ่านข่าวรุ่นเยาว์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆโดยไม่จำกัดจำนวนและมีนักอ่านข่าวรุ่นเยาว์ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกรวมแล้วกว่า สองร้อย คน นอกจากนี้ยังปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมผ่านนวัตกรรมโรงเรียนต้านทุจริตโครงการสร้างเด็กดีด้วยเพลงและภาพยนตร์สั้นมากมายโดยคุณครูในแต่ละห้องเรียนก็ได้ใช้เพลงและภาพยนตร์สั้นนำเข้าสู่บทเรียนเพื่อสร้างคุณลักษณะอันพึงประสงค์แก่นักเรียนนอกจากนี้โรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์ยังเป็นโรงเรียนวิถีพุทธและเป็นโรงเรียนศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียงมีแนวทางในการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ชัดเจนโดยคณะกรรมการบริหารของโรงเรียนได้ออกแบบร่วมกันวางแผนอย่างเป็นระบบได้แก่โครงการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมแก่นักเรียนแนววิถีปฏิบัติในโรงเรียนการปลูกฝังจิตอาสาสร้างจิตสำนึกการมีส่วนร่วมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและคุณธรรมด้านต่างๆโดยเฉพาะความสะอาดในบริเวณโรงเรียนซึ่งนายสิทธิวัฒน์ธนบูรณ์พิพัฒน์ผู้อำนวยการโรงเรียนได้ถือเป็นวาระสำคัญของโรงเรียนที่ทุกคนต้องตระหนักเอาจริงเอาจังโดยจัดให้มีการประกวดพื้นที่ความสะอาดในแต่ละสายชั้นและห้องเรียนสะอาดน่าอยู่น่าเรียนรวมถึงการส่งเสริมการทำงานเป็นทีมมีความรับผิดชอบมุ่งมั่นในการทำงานเห็นคุณค่าในภูมิปัญญาไทยรู้วิธีห่างไกลยาเสพติดโดยการจัดอบรมปลูกฝังอยู่เสมอๆส่งผลให้การประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนอยู่ในระดับดีเยี่ยมทุกปีการศึกษา ด้านที่สอง การบริหารหลักสูตรและงานวิชาการ โรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์ได้จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่มุ่งพัฒนาให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามเป้าหมายของหลักสูตรประกอบด้วย สาม หลักสูตรได้แก่ห้องเรียนปกติและห้องเรียนพิเศษ สาม โครงการ ห้องเรียนพิเศษ Intensive English Program ไอ อี พี ในสายชั้นอนุบาลปีที่สองและปีที่สาม ห้องเรียนพิเศษ English Program อี พี ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก และโครงการห้องเรียนพิเศษ Math Science English Program เอ็ม เอส อี พี ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก โดยห้องเรียนพิเศษ อี พี และ เอ็ม เอส อี พี จะใช้เวลาเรียนมากกว่า หนึ่ง ชั่วโมง การนิเทศภายในกำกับติดตามโดยผู้บริหารของโรงเรียนและผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งได้นิเทศติดตามอย่างสม่ำเสมอ รวมถึงใช้กระบวนการวิจัยประเมินผลแล้วนำไปปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่องการจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนมากำหนดกิจกรรมให้เหมาะสมกับความสามารถตามทฤษฎีพหุปัญญาส่งเสริมศักยภาพของการเรียนเป็นพิเศษได้แก่ความสามารถด้านวิชาการ ความสามารถด้านดนตรีนาฏศิลป์ ความสามารถด้านกีฬา ความสามารถด้านการทำงานประกอบวิชาชีพ ความถนัดภายใต้กรอบหลักสูตรสถานศึกษา เช่น ชมรม เอ แมท ชมรมกีฬา ชมรมนักอ่านข่าวรุ่นเยาว์ ชมรมดนตรี และชมรมนาฏศิลป์ ส่งผลให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมที่หลากหลายมากมายทั้งภายในสถานศึกษาและภายนอกสถานศึกษา ด้านที่สาม การบริหารและการจัดการศึกษา นายสิทธิวัฒน์ ธนบูรณ์พิพัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์ ผู้นำองคาพยพ เป็นผู้บริหารคนเดียวในประวัติศาสตร์ของโรงเรียนที่เคยเป็นนักเรียนหรือศิษย์เก่าของโรงเรียน แล้วมาเป็นผู้บริหารสูงสุดของโรงเรียน ด้วยความรักและอยากตอบแทนบุญคุณ ถิ่นที่เคยประสิทธิ์ประสาทวิทยามาตั้งแต่เด็กจึงได้ตัดสินใจมาเป็นผู้บริหารณโรงเรียนแห่งนี้ทุกๆวันจะมาโรงเรียนแต่เช้า เจ็ดนาฬิกาเศษๆเพื่อเป็นแบบอย่างในการกระทำต่อผู้ใต้บังคับบัญชา และก็ได้สร้างวัฒนธรรมองค์กรขึ้น คือการมาโรงเรียนแต่เช้า ทั้งคุณครูและนักเรียนโดยมุ่งพัฒนาองค์กรสู่ความเป็นสากล กายภาพสู่คุณภาพ โดยใช้รูปแบบการบริหารสถานศึกษาเพื่อความเป็นเลิศอย่างยั่งยืน เอส พี เอส เอส พี อี โมเดล ภายใต้วงจร พี ดี ซี เอ ดำเนินระบบประกันคุณภาพภายในอย่างมีประสิทธิภาพโดยบริหารตามกฎกระทรวง มุ่งพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามมาตรฐานการศึกษาและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยยึดหลักธรรมาภิบาลร่วมกับการบริหารแบบมีส่วนร่วมโดยคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนนำโดยนายนิรันดร์ชัยถุงจันทร์ประธานคณะกรรมการคอยให้คำปรึกษาชี้แนะในการดำเนินนโยบายการจัดการเรียนการสอนต่างๆให้มีประสิทธิภาพสูงสุดรวมทั้งได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากภาคีเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียนนางอวยพรแก้วจารนัยนายกสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์และคณะกรรมการได้ทุ่มเทเอาจริงเอาจังร่วมมือกับโรงเรียนสนับสนุนพัฒนาเพื่อยกระดับให้โรงเรียนถึงจุดประสงค์สูงสุดแห่งเป้าหมายโดยปลายทางเดียวกันนั่นคือนักเรียนอันเป็นที่รักของพวกเรานั่นเอง ด้านที่สี่การจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญการออกแบบการจัดการเรียนรู้นิเทศภายในอย่างสม่ำเสมอให้คำแนะนำเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอนให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปกำหนดให้ครูทุกคนเป็นรายบุคคลนำผลสู่การกำหนดเป้าหมายการเรียนรู้และนำไปออกแบบการเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสมโดยจัดกิจกรรมท้าทายสร้างสรรค์มุ่งให้นักเรียนลงมือปฏิบัติด้วยตนเองโดยใช้แหล่งเรียนรู้ใกล้ตัวผสมผสานความเป็นท้องถิ่นเปลี่ยนความรู้จากนามธรรมสู่รูปธรรมนำเทคโนโลยีช่วยในการเรียนรู้ตลอดจนส่งเสริมให้ครูมีการวัดและประเมินผลที่เปิดโอกาสให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมทั้งด้านความรู้ทักษะและเจตคติรวมทั้งสะท้อนข้อมูลเพื่อปรับปรุงพัฒนาโดยใช้รูปแบบการวิจัยในชั้นเรียนรวมถึงกิจกรรม พี แอล ซี นำข้อมูลมาพัฒนาการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง ด้านที่ห้าความดีเด่นของสถานศึกษา จากความมุ่งมั่น ทุ่มเท เอาจริงเอาจัง โดยผู้นำองคาพยพ นายสิทธิวัฒน์ธนบูรณ์พิพัฒน์ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์กับวัฒนธรรมองค์กรที่มีเป็นคำพูดกระเซาเย้าแย่กันโดยทั่วไปว่าถ้าใครย้ายมาอนุบาลดำรงโปรดระวังเพราะอนุบาลดำรงจะไม่มีวันหยุดเสาร์และอาทิตย์ซึ่งเป็นคำพูดที่ไม่เกินจริงเท่าใดนักเพราะทุกวันและเวลาของผู้บริหารข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาของเรามีค่าเหลือเกินเพราะทุกวันคือวันแห่งการทำงานเพราะทุกวันคือวันแห่งการทุ่มเทเพราะทุกวันคือวันแห่งการเตรียมการจัดการเรียนการสอนที่จะต้องมีประสิทธิภาพสูงสุดเพราะทุกวันคือลูกๆนักเรียนที่ตั้งตารอคอยคุณครูที่รักของพวกเขาและเขาเหล่านั้นจะต้องมีผลการเรียนที่ดีและมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ยอดเยี่ยมด้วยเหตุและผลดังกล่าวผู้ปกครองจึงให้ความไว้วางใจส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนมากขึ้นในทุกๆปีเป็นโรงเรียนยอดนิยมและเป็นโรงเรียนแข่งขันสูงของจังหวัดศรีสะเกษด้วยเหตุและผลดังกล่าวจึงทำให้โรงเรียนเกิดผลงานเชิงประจักษ์มากมายอาทิเช่นรางวัลภาพรวมมวลรวมของโรงเรียนนักเรียนและครูรางวัลชนะเลิศครองถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีรายการตอบปัญหาเยาวชนอยากรู้ถ่ายทอดสดทาง เอ็น บี ที และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยครองแชมป์สามสมัยติดต่อกันและได้เข้ารับถ้วยรางวัลจากพระหัตถ์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีณพระตำหนักจิตรลดารโหฐานพระราชวังดุสิตกรุงเทพมหานครโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับสี่ดาวและเป็นโรงเรียนแรกของสพปศรีสะเกษเขตสี่ที่ได้รับรางวัลแห่งเกียรติยศนี้ผ่านการรับรองจากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาองค์การมหาชนการประกันคุณภาพภายนอกสมสรอบที่ห้าทั้งระดับการศึกษาปฐมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานและเป็นโรงเรียนแรกของสปปศรีสะเกษเขตสี่ที่ผ่านการรับรองนี้รางวัล ไอ คิว เอ Award ในระดับยอดเยี่ยมรางวัล หนึ่งหมื่น ครุชนคนคุณธรรมปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีข้าราชการครูที่ได้รับรางวัลเกียรติยศนี้มากถึง สิบสาม ท่านรางวัลครูหัวใจทองคำ สิบเอ็ด ท่านและรางวัลครูดีเด่น ยี่สิบสี่ ท่านเนื่องในวันครูครั้งที่ เจ็ดสิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปีล่าสุดของสพปศรีสะเกษเขตสี่ค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับชาติในทุกระดับชั้นทุกการทดสอบปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาการสอบวัดความสามารถในการอ่านระดับชาติ Reading Test อาร์ ที ชั้นป หนึ่ง จากนักเรียนทั้งหมด สามร้อยสี่สิบ คนมีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับชาติในทุกด้านและมีนักเรียนทำหนึ่งร้อยคะแนนเต็มมากถึง สี่สิบสาม คนการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ National Test เอ็น ที ชั้นป สาม จากนักเรียนทั้งหมด สาม ร้อยสามสิบสอง คน มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับชาติในทุกด้าน และมีนักเรียนทำ หนึ่งร้อย คะแนนเต็มมากถึง เก้า คน และการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ตชั้น ป หก จากนักเรียนทั้งหมด สามร้อยสามสิบสี่ คน มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับชาติในทุกวิชา และสูงเป็นปีที่ สิบสาม ติดต่อกัน และมีนักเรียนทำ หนึ่งร้อย คะแนนเต็มมากถึง สิบสี่ คน การแข่งขันความเป็นเลิศทางวิชาการ ห้า วิชาหลัก สหวิทยาเขตอนุบาลเครือข่าย จังหวัดศรีสะเกษโรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์ก็สามารถทำคะแนนมาเป็นอันดับที่หนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษได้หลายต่อหลายครั้งภาพยนตร์สั้นเรื่องจุดเปลี่ยนถูกคัดเลือกเป็นภาพยนตร์สั้นระดับชาติโครงการต้านทุจริตจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการรางวัลผลงานอัตบุคคลผู้บริหารครูนักเรียนรางวัลระดับชาตินายสิทธิวัฒน์ธนบูรณ์พิพัฒน์ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์รางวัลคุรุชนคนคุณธรรมระดับประเทศรางวัลโอเบกอวอร์ดประเภทผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยมรางวัลพฤหัสบดีรางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่นและล่าสุดกับรางวัลคนดีศรีสะเกษประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งจะเข้ารับรางวัลแห่งเกียรติยศนี้ในวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่จะถึงนี้นางสมพรประสานตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษหัวหน้างานบริหารงานบุคคลได้รับรางวัลเครื่องหมายเชิดชูเกียรติคุรุสดุดีโดยเข้ารับรางวัลเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กับปลัดกระทรวงศึกษาธิการเนื่องในวันครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ อาคารหอประชุมคุรุสภาสำนักเลขาธิการคุรุสภากรุงเทพมหานครรางวัลอัตบุคคลสำหรับนักเรียนเด็กชายพัฒนัยเท้าพันแดงนักเรียนชั้นป สี่ทับเก้า ห้องเรียนพิเศษ เอ็มเซผ่านการคัดเลือกเป็นตัวแทนประเทศไทยคว้าเหรียญทองโอลิมปิกนานาชาติรายการ ดับเบิลยู ไอ เอ็ม โอ สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศมาเลเซียและรายการ ดับเบิลยู ไอ เอ็ม โอ สองพันยี่สิบห้า ณ ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนและในรายการเดียวกันเด็กชายพัฒพิษพงศ์เท้าพันแดงนักเรียนชั้นป สองทับเก้า ห้องเรียนพิเศษ อี พี ซึ่งเป็นน้องชายก็สามารถคว้าเหรียญทองแดงได้อีกด้วยชายพัฒนัยเท้าพันแดงเป็นตัวแทนประเทศไทยคว้าเหรียญเงินคณิตศาสตร์โอลิมปิกนานาชาติ เอ ไอ เอ็ม โอ สองพันยี่สิบห้า Final ที่ประเทศญี่ปุ่นและเป็นนักเรียนไทยเพียงคนเดียวที่ได้เหรียญเงินสูงสุดนี้โครงการพัฒนาสู่ความเป็นเลิศด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ทีเด็ดวิชาคณิตศาสตร์เด็กชายพัฒนัยเท้าพันแดงสามารถทำคะแนนมาเป็นอันดับที่หนึ่งของประเทศไทยสามารถทำได้สามเหรียญทองติดต่อกันในระดับชั้นป สอง ป สาม และป สี่ โครงการพัฒนาสู่ความเป็นเลิศด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ทีเด็ดในวิชาวิทยาศาสตร์ชั้น ป สอง ชายพัฒนัยท้าวพันแดงก็สามารถทำเหรียญทองได้อีกด้วย นอกจากนี้การสอบวัดความรู้ความสามารถระดับชาติของบริษัทเสริมปัญญาจำกัดก็สามารถทำคะแนนมาเป็นอันดับที่หนึ่งของประเทศไทยในวิชาภาษาไทยชั้นป สอง และอันดับที่หนึ่งของประเทศไทยในวิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นป สาม และนั่นทำให้เด็กชายพัฒนัยท้าวพันแดงได้รับการคัดเลือกเป็นเยาวชนดีเด่นแห่งชาติของจังหวัดศรีสะเกษเข้ารับฟังโอวาทเนื่องในวันเด็กแห่งชาติจากนายอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีเข้ารับโล่รางวัลเกียรติยศเด็กและเยาวชนที่นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติด้านวิชาการรวมทั้งเด็กชายพัฒพิษพงศ์ท้าวพันแดงนักเรียนชั้นป สองทับเก้า ห้องเรียนพิเศษ อี พี ก็เข้ารับรางวัลเด็กและเยาวชนนำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติด้านวิชาการเช่นเดียวกัน เด็กหญิงพนกรแห่งธรรมนักเรียนชั้นป หกทับเก้า ห้องเรียนพิเศษ เอ็ม เซแชมป์ประเทศไทยชนะเลิศเหรียญทองคณิตคิดเร็วประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่จังหวัดมุกดาหารครองถ้วยนายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกุลรายการซุปเปอร์ทีม สองพันยี่สิบห้า English and Math แชมป์ประเทศไทยชนะเลิศเหรียญทองรายการคณิตคิดเร็ว เอแมทและโซโดกุบุรีรัมย์ครั้งที่สิบประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครองถ้วยศาสตราจารย์นฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการจากผู้เข้าแข่งขัน ห้าร้อยสี่สิบ คนจากทั่วประเทศแชมป์ประเทศไทยชนะเลิศเหรียญทองการแข่งขันแมทบิงโกงานมหกรรมคณิตศาสตร์วิชาการจังหวัดมหาสารคามครองถ้วยนายธนุวงศ์จินดาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการแชมป์ประเทศไทยคณิตคิดเร็วระดับประถมศึกษารายการแมทควิกปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ จังหวัดมุกดาหารและรายการเดียวกันเด็กชายพิรุณกรแห่งธรรมนักเรียนชั้นป สี่ทับเก้า ห้องเรียนพิเศษ เอ็ม เซน้องชายก็ได้รองแชมป์ประเทศไทยอันดับที่สองอีกด้วยการแข่งขันคณิตคิดเร็วปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รองชนะเลิศอันดับที่สองของประเทศไทยเด็กหญิงพนกรแห่งธรรมรุ่นอายุ สิบเอ็ด ปีรองชนะเลิศอันดับที่สองของประเทศไทยเด็กชายพิรุณกรแห่งธรรมรุ่นอายุ เก้า ปีจากผู้เข้าแข่งขันกว่า หนึ่งพัน คนณ บางกอกเวิลด์สวนสยามกรุงเทพมหานครเด็กชายธีรวัฒน์สุตตานักเรียนชั้นป สี่ทับแปด ห้องเรียนพิเศษ อี พี อันดับที่สองของประเทศไทยวิชาภาษาอังกฤษปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับการสอบวัดความรู้ความสามารถระดับชาติของบริษัทเสริมปัญญาจำกัด และนี่คือภาพแห่งความสำเร็จเพียงบางส่วนเท่านั้น อันเกิดจากน้ำมือความตั้งใจจริงของนายสิทธิวัฒน์ธนบูรณ์พิพัฒน์ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์ตลอดจนคณะรองผู้อำนวยการคณะครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียนผู้ปกครอง ภายใต้การให้คำปรึกษากำกับดูแลนโยบายการจัดการศึกษาของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียน สมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์มูลนิธิพญาดำรงที่มอบทุนสนับสนุนนักเรียนในทุกๆปีและกัลยาณมิตรทุกภาคีเครือข่ายทั้งในอำเภอและต่างอำเภอที่ร่วมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันผลักดันเอาจริงเอาจังปั้นแต่งเพื่อบ่มเพาะต้นกล้าน้อยๆนี้ให้ดีที่สุดและนั่นก็คือรากฐานที่ดีที่สวยงามในการพัฒนาชาติบ้านเมืองต่อไป